กุ้งไปด้วยนะ คุณให้เท่าไหร่นะคะ ลองดูก่อนนะ <laughs> บอยช็อปเธอขายแล้วเธอยังไม่บอกเลยมากดใจให้แต่ฉัน บอยช็อปเธอขายอะไรช็อปเธออะ ช็อปบอยน่ะ ขายของผู้ชายแน่เลย ของผู้หญิงไม่ขาย ดิกดอกดิกดอกอะ ยังเล่นไม่ได้เพราะยังไม่ได้ตัดเล็บนะคะ ใครสักคนที่เป็นทุกอย่างนะขอบคุณนะคะ กันยาเดือน 9นะคะ เดือนกันยา เดือนกันยา เดือน 9มีคนรักแล้วหรือยัง เดือนกันยาเขาเรียก